Shopee for Business Owner Deep Dives Camp Season three.
โดนฝนเลือดสาด
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับชาว ดี ดี ซี สาม ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมโจนะครับคือหน่อย เค เอส นะครับมีทริคเล็กๆนะครับ มาแนะนำพี่ๆนะครับเผื่อใครที่ยังตัดรูปพื้นหลังสีขาวไม่เป็นนะครับหรือว่ามีความลำบากในการทำงานนะครับ ในโทรศัพท์ทำได้ อันนี้เป็นการทำในคอมนะครับ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับ ให้พี่ๆไปที่กดเข้าไปที่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท รีมูฟ ดอท บี จี ดอท อัปโหลด นะครับ Enter นะครับ ง่ายๆนะครับ จะมีหน้าเว็บแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้กดกับอัปโหลดนะครับ เลือกรูปที่เราจะต้องการอัปโหลดนะครับ ผมขอเลือกเป็นรูปช้างแล้วกันนะครับ ของพี่ปีเตอร์เขานะครับ เลือกรูปไปปุ๊บนะครับ เว็บจะทำการจัดการให้โดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเราสักครู่นี้ฮะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ พี่ๆก็สามารถ edit ได้นะครับ จะใส่เป็นรูปอะไรข้างหลังก็ได้นะครับ มีให้เลือกครับ สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าถ่ายก็ถ่ายให้พื้นเป็นแบบสีเดียวกันน่าจะดีกว่านะครับ ทางเว็บก็จะได้จัดการง่ายขึ้นนะครับ ลองดูว่าจะได้แบบไหนนะครับ สมมติว่าเลือกเลือกได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นพื้นขาวเมื่อกี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ พื้นขาวก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยครับ ดาวน์โหลด image ครับ เลือกที่ save ครับ จะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ ก็จะได้รูปนี้มาครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ สวยงามครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ พี่ๆคนไหนที่นำไปใช้ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ